มึงเปรี้ยวเหรอ
ทำไมวะก็กินอยู่ทำไมมีอะไร
มึงเปรี้ยวหรือไง
ก็แล้วยังไงทำไม นักเลงเหรอเดี๋ยวนี้ ฟังก็รู้ว่าเป็นคนยังไงทำไมต้องมาแซะ
มึงเปรี้ยวหรือไง
ก็เออเปรี้ยวแล้วไง ทำไม ไม่ได้เก่าหรอกไม่อยากจะคุยหรอก ในยุครุ่งเรืองของพี่อ่ะ มึงยังดูทอมแอนด์เจอรี่อยู่เลย
เปรี้ยวหรือไง
โอ้โหแม่งเอ้ยติด มา จะเอาไง
มึงจะแลกไหม
โอ้ยมาพร้อมอยู่แล้วมา มาเลย เวลคัมมา
จะแลกใช่ไหม
เอามา
เนี่ยเอาไปถ้ากินไม่ไหวก็เอามามะม่วงอ่ะ
จะแลก
เออจะแลกไหมลูกชิ้นเอามา มะม่วงอ่ะเมื่อกี้ไม่ไม่ไหวก็เอามาเป็นอะไร
แล้วเมื่อกี้ถามว่าอะไร
เปรี้ยวไหม
แล้วยังไงล่ะมาแล้วยังไง
สักทีดิสักทีดิสักทีดีไหมหาว่าจะแลกไหมเนี่ยมะม่วงเนี่ยเอาไม้มาเอามามะม่วงมาเอาลูกชิ้นไป เปรี้ยวไม่เปรี้ยว สรุปเปรี้ยวไหม
อร่อย
เปรี้ยวไหม
อร่อยมากเลย